สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้ปลาจะพาทุกท่านมา
เสียงเลย
อ๋อ มาเอากระดาษ
ตัดเลย
หนังสือพิมพ์กระดาษบอลแบบนี้นะคะ กระดาษประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่ะไปทำคลิปสั้นๆนะคะเผื่อ ใครยังไม่รู้เนาะ กระดาษแบบนี้นะคะ เวลาไปขายหนังอ่าที่ร้านใหญ่ที่เขารับซื้อกระดาษนะคะเขาเรียกว่ากระดาษสีหรือกระดาษจับจั๊วกระดาษจับอะไรแล้วจำไม่ได้แล้วกระดาษจับจับเนี่ย <laughs> นะคะทุกคนกระดาษสีนะคะเขาจะให้ในราคากระดาษสีกระดาษสีตอนนี้ซึ่งถูกมากนะคะ ร้านใหญ่ตอนนี้อยู่ที่สี่บาทแล้วนะคะ ทุกคนร้านใหญ่อยู่ที่สี่บาทแล้วนะคะ กระดาษร้านใหญ่ของเรานะร้านใหญ่ที่อื่นเราไม่รู้นะคะ ทุกคน เนาะแต่ปกติแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ เราจะไม่ขายเป็นกระดาษสีหรือกระดาษจับจับจับจั๊วจับอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ คนจีนเขาเรียกกระดาษจับอะไรเนี่ย ค่ะทุกคนเราจะไม่ขายเป็นกระดาษสีนะคะ เราจะขายเป็นกระดาษมือสอง ที่สามารถเอาขายให้ได้ตามอู่นะคะ อู่ข้างบ้านเราก็จะมาซื้อเราประจำเราก็จะไม่ขาย
โอ้มีดโอ้ผลไม้ก็ได้
อ่า เราจะมีลูกค้าที่รับซื้อกระดาษของเราอยู่นะคะ อ่าร้านที่แบบในเมืองอ่ะเขารับซื้อโลยี่สิบห้าบาทเลยนะคะ แต่ว่าร้าน แต่ว่าคนที่เราไปส่งเนี่ย ซื้อแบบกันเองนะคะ ดิฉันขายให้เขาโลสิบห้าบาทนะคะ ขายให้พวกร้านที่เขาขายมีดตัดยาง ขายมีดขายอะไรในตลาดเราจะรู้จักกันนะคะ เขาจะซื้อประจำก็คือโลสิบห้าบาทนะคะ โลสิบห้าบาทกระดาษหนังสือพิมพ์นี้นะคะ ถ้าไปขายตามร้านได้แค่โลสี่บาทเองนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ คนรับซื้อของเก่าเวลาได้กระดาษมาก็เก็บเก็บไว้นะคะ ของเราถ้าไปขายในเมืองนี่ได้โลยี่สิบห้าบาทเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อย ได้เข้าไปในเมืองนะคะ ทุกคนก็จะขายอยู่ข้างนอกตรงนี้ค่ะ
ต้องรอลูกกา
อืมเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วก็ให้กันเองค่ะ โลสิบห้าบาท บางคนมาซื้อไปห่อผลไม้ห่ออ่า
โตโลโป
ห่อมะละกอนะคะ ข้างบ้านเราก็จะมีสวนมะละกอเขาก็จะมาซื้อ แล้วก็คนขายมีด แล้วก็อู่ซ่อมรถข้างบ้านเนี่ยค่ะเขาก็จะมาซื้อไปทำสีรถนะคะ ไปปิดรถเวลาพ่นสีนะคะ ทุกคนก็เลยเอาความรู้นิดๆหน่อยๆมาฝากนะคะ เพราะว่าพี่หลีกำลังจะเตรียมเอาไปส่งลูกค้านะคะเขาสั่งสิบห้าโลก็ได้ร้อยห้าสิบเลยนะคะร้อยห้าสิบเวลาเราซื้อมาเราก็ซื้อมาโลห้าบาทนี่ค่ะทุกคนโลห้าบาทบอก เออเพราะว่ามันจะซื้อเป็นราคากระดาษสีจริงๆมันก็ถูกกว่านี้อีกนะคะโลสองบาทเองกระดาษสีใช่ไหมคะทุกคนร้านใหญ่สี่บาทอะ
จะได้
ร้านใหญ่สี่บาทเราก็ซื้อสองบาท
ต้องก็ตัวตัวก็เราเจอ
อืม
อ่ามาตัวมา
ร้าน ร้านใหญ่อะกระดาษแบบนี้เขาซื้อโลสี่บาทนะคะร้านหมายถึงร้านที่อัด
เจอเป็นดักซี
อัดเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ อัดเป็นขยะรีไซเคิลนะคะเขาซื้ออ่าเป็นกระดาษสีนะคะโลสี่บาท เราก็ซื้อลูกค้ามาโลสองบาทใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่า เออเราโชคดีที่เรามาได้ตรงนี้ค่ะ
ทำได้ตัวตัวนะ
ที่ว่าอ่า สามารถ ไปส่งลูกค้าประจำได้นะคะ ทุกคน เราก็เลย จะได้ส่วนต่างตรงนี้นะคะ ก็เลยจะมาบอกต่อเผื่อว่าเออบางคนจะเอาไปขายกระดาษสีก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปหาลูกค้าแถวบ้านที่เป็นอู่รถหรืออะไรก็ได้นะคะเราจะได้ขาย เห็นว่าพี่ลีกำลังจะ ดับพับไปให้ลูกค้านะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆคลิปสั้นๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลย อือ ข่าวอะไรบ้างเนี่ย ข่าวหน้าหนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อืม
ในยุคมันไม่ค่อยตั้มเลยแต่หนังสือพิมพ์
ไม่ค่อยมีหัวเขียวนะคะ จะเป็นหัวชมพูนะคะนี่
เล่มเหล็กต้นหมากมันจะทำ
เล่มเล็กๆก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ที่เป็นเล่มบอลอ่ะพี่ไหนเอาเล่มบอลมาให้ดูหน่อย นั่นนั่นที่หัวเข่าพี่เล่มเลยเล่มบอล
อันนี้ของจีนของมาเลย
อืมของจริงของมาเลหนังสือพิมพ์มาเลก็มีค่ะทุกคน
อันนี้ใหญ่แต่ถ้าเล่มเหล็กมันไม่ไม่ค่อยปานนะ
ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์เล่มเล็กๆนั้น เขาจะซื้อถูก
เดี๋ยวเอาดู
นี่ค่ะทุกคนกว่าจะได้สิบโลก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน
มันเบานะ
อืมกระดาษนี่มันเบาเหมือนกันทุกคนเนี่ยค่ะสิบโลนะคะนี่ลูกค้าสั่งสิบโลค่ะ ได้แล้วพี่สิบโลเป๊ะ
ใช่เรือแต่เพื่อมันไม่ช่วย
อืมแถมให้เราเอา
เพื่อตีแยกตีอะไร
อ่ะแถมให้
เรียกนิดนิดไม่ดีแล้ว
นิดๆนะคะ
เตือนจืนก็ป้าไปก่อนที่รถ
นี่ค่ะ สิบโลร้อยห้าสิบอืม
ก็ได้
อืม
แบบอะไร
แต่ชุดนี้นะคะเราให้เหลือลูกค้านะพูดถึงเราก็ไม่ได้ซื้อมาโลสองบาทนะคะทุกคน เออมานั่งนึกแล้ววันนั้นอ่ะ
อะไรแต่ว่าเกิดด้วยอะไร
อืมวันนั้นอ่ะมันสวยมาสวยเลยแต่มันมาอยู่กับเราแล้วมันก็โดนฝนนะคะทุกคน เราก็เลยให้ลูกค้าเหลือไปที่โลห้าบาทนะคะวันนั้นเราซื้อมาโลห้าบาทไปขายโลสิบห้าแต่เราก็ได้สิบบาทนะคะสู้สิบโลก็ได้ร้อยหนึ่งค่ะทุกคนพอได้แกงสักถุงนะคะก็มาถ่ายให้ดูแบบว่า เผื่อจะมีได้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ส่วนมากจะเป็นหนังสือพิมพ์มาเลยนะคะเราได้มา หัวชมพูหัวเขียวไม่ค่อยมีค่ะ ของเดลนิวแล้วก็ หนังสือพิมพ์มาเลยค่ะเพราะว่าที่เราไปซื้อมาน่ะเราซื้อมาจาก ตลาดชายแดนมาลีนะคะที่เขาขายผลไม้นะคะทุกคน